วันงานเทศกาลผ่านมา แค่ปีกว่าๆพอเดี๋ยวจะไม่ได้เข้าเรื่อง วันนี้จะพาไปดูเทศกาลที่จะทำให้คุณผิวสวยกันค่ะ เปิดคลังสารดีวันนี้คุณผู้ชมจะพาไปพบกับเทศกาลหนึ่งนะคะที่ต่างประเทศ ที่จะบอกว่าเวลาที่เราได้ไปที่นี่นอกจากว่าจะได้สนุกแล้ว จะทำให้ผิวสวยด้วยค่ะ เทศกาลที่ว่านี้ก็คือเทศกาลปามะเขือเทศค่ะ เป็นหนึ่งในเทศกาลนะคะที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีนะคะ ซึ่งจะจัดในวันพุธสุดท้ายของเดือนสิงหาคมค่ะ ณหมู่บ้านวาเลนเซียนค่ะ เมืองบรูโน่ค่ะ ในจังหวัดบาเลนเซียประเทศสเปนนั่นเอง จะบอกว่าต้นกำเนิดของเทศกาลนี้นะคะ เริ่มมานานแล้วคุณผู้ชม แต่จะบอกว่ายังไม่เป็นที่แน่ชัดนะคะ ว่าเริ่มครั้งแรกเมื่อไหร่นะคะ แต่คาดว่าน่าจะเกิดมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสี่ห้า แล้ว เมื่อถึงวันเทศกาลค่ะ พวกเขาจะใช้เวลาเริ่มต้นงานในเวลา สิบโมงเช้าด้วยกันค่ะ เมื่อได้สัญญานะคะจะมีผู้คนนะคะเข้าแข่งขันนะคะ โดยไปเอาแฮมเนี่ยจากยอดเสานะคะที่ถูกทาน้ำมันไว้ ระหว่างนั้นนะคะ ชาวบ้านและก็นักท่องเที่ยวเนี่ยเขาจะร้องรำทำเพลงนะคะ รอเวลาที่คนบนยอดเนี่ยโยนแฮมลงมานะคะ ซึ่งนั่นเนี่ยเป็นสัญญาณว่าเอาละสงครามมะเขือเทศกำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว และหลังจากนั้นค่ะ เวลา สิบเอ็ด โมง รถบรรทุกมะเขือเทศจะแล่นออกมานะคะ เหล่ามะเขือเทศคุณภาพแย่ราคาถูก ที่ถูกบีบคลึงจนนุ่มแล้วนะคะ เพื่อป้องกันการบาดเจ็บค่ะ จะถูกโยนลงมาจากรถบรรทุกนะคะ เพื่อให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้เลือกหยิบนะคะ หลังจากนั้นก็จะนำมาขว้างปาใส่กัน แน่นอนว่าจะไม่มีการวีน การโกรธเคืองกันแต่อย่างใด เพราะว่านี่คือเทศกาลของบ้านเขานั่นเองค่ะ รวมไปถึงนะคะจะมีการปล่อยน้ำนะคะจากท่อฉีดขนาดใหญ่ทำให้บรรยากาศเนี่ยสนุกสนานแล้วก็ชุลมุนไม่น้อยเลยทีเดียว สงครามมะเขือเทศค่ะจะใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงเท่านั้นคุณผู้ชม หลังจากนั้นนะคะเมื่อเสียงสัญญาณดังขึ้นนะคะ ทุกคนจะต้องหยุดทันทีเพื่อให้เจ้าหน้าที่เนี่ยนำรถดับเพลิงนะคะเข้ามาฉีดทำความสะอาดเมืองนี้นั่นเองค่ะทำให้หมู่บ้านกลับมาสวยดังเดิม จะบอกว่านะคะนักท่องเที่ยวเนี่ยหลังจากที่เขาได้ทำการร่วมเทศกาลนี้เสร็จแล้วเนี่ยก็จะแยกย้ายตัวใครตัวมันนะคะกลับไปถือว่าเป็นช่วงเวลาที่แสนสุขมีค่า แล้วก็ถือว่าเป็นเทศกาลที่ว่านอกจากสนุกแล้วนั้น วิตามินจากมะเขือเทศก็จะแบบว่าเคลือบผิวเราทำให้ผิวเราเปล่งปลั่งอีกด้วยเลยว่ากันก็ไปตลาดสดกันดีกว่าไปหามะเขือเทศมาปากันไม่ได้ช่วงนี้ของแพง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องสารคดีมีชีวิต